เกิดอะไรขึ้นเนาะรอบค่ำ
เนี่ยมันคือว่าน้ำ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
เจ้าเรียนเร็วโพด
จ๊ะเอ๋ ตื่นแล้วเหรอ ได้อะไรน่ะ ดูอะไร อู้ดูเครื่องบิน
ได้แล้วบอก
ลำแพนอยากได้ไหม ลำแพนอยากได้ไหม เอาไหม เราซื้อคนละเครื่องเนาะ เอา
ไปบัน
เฮ้ยเฮ้ย เป็นแสน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แม่นบ่วะ หลายหมื่น
หัวข่อยคักเนาะ
เครื่องนี้กี่หมื่นหลายหมื่นบ่
โอ้ย
เหมือนมันจะกลับ
โอ้ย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 
ย่านเจ้า
ลำแพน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 หลบหลบ
เอามันคือมันคือเรียนถอยยังสั่น ญาติเจ้าไหม
มันกลัวมันกลัวแบตมันจะหมดครับไม่ใช่อะไร
เครื่องนี้แพงไหมครับเนี่ย
สามสามร้อยกูเดียว
ประมาณเท่าไหร่
แสนกว่าบาทเนอะ
ได้ไปจนแบบเบิดกูละเดี๋ยวจังสิไปทยอยเอาลงให้พี่น้องเบิ่งเอานี่แหละพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าโดมสาวหน่อยเพชรบ้านแพง
โดน
โดรนโดรน
ฮะ
โดมยุคุณจ้าโดม
โอ้โดน
อ้าวลง
มันประกาศดอก
โอ้มีไฟพอ
อันนี้เขาเอิ้นว่า
ลำแพนลำแพนมาลำแพนมา
นะครับอธิบายให้พี่น้องเบิ่งคักๆนะครับวันนี้เราไม่ได้มาขายยาวันนี้เราไม่ได้มาขายสิ่งของเพื่อทดลองใจแต่อย่างใดแต่วันนี้เรามาขายถูกครับเรามาขายถูก
มาแล้ว ของลำแพนลำแพนเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานเป็นหมอดูบ่แม่นบ่
ครับมือนี้เป็นเซลล์ขายของ
ลำแพนยังงง
แมงมุมใหญ่
นะครับ
ลำแพน
มือว่านโอ้บ่ลืมเลยเราไม่ได้มาขายยาเราไม่ได้มาขายอะไรนะครับแต่มือนี้เขามาขายถือครับพี่น้อง ถือครับ ถือถือโดนนะแม่
ให้
ถือโดนโดนไหมโดนกระทำเออถือกระทำนะแม่
เอาเอาไปให้
มันลึกกว่าได้ มันลึกกว่าที่
เอาไปซื้อแล้ว
คนมาซื้อแล้ว
เออมีคนมาซื้อแล้วเอาซื้อเลย
ล่าสุด
มีคนมาซื้อเอาตังค์มาจ่ายแล้วครับตังค์มาจ่าย
ลำแพนเอาไหม
เอาของของว่าท่านได้
บ่เอาแสดงว่ายังตัดสินใจบ่ทันได้
ของว่าท่านได้ของว่าท่านได้ ต้องมีของก่อน
ตัดสินใจบ่ทันได้ครับ
ต้องถามแมวมาแหลก
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องทดสอบต้องลองเบิ่งนะครับว่าของดีหรือไม่ดีนะครับจะโดนหรือไม่โดนนะครับเอาเงินมาสักคนเอาของไปล่องบ่เอาจอย
เออเออ
นะครับ บริเวณน้ำจอยนะครับบาทที่โทกระมวลไทยป่านนี้ตัว
มันเอามาพี่
กระมวลไทยป่านนี้แล้วเนี่ย
ให้ได้พุ่นพุ่นอ่ะ
ขนาดไม้ยังบ่เล่นน้ำแหม่
ไป ไป
แต่รีบตนชาติกูเถอะว่า
จะขายยัง
เอาสามสองหนึ่ง
จะว่าขายยัง ขึ้นแล้ว
โอ้ยังบ่ทันขึ้นครับพี่น้องแม่นยังเนาะทั้งนี้ท่านขึ้นทั้งคุณขึ้นแล้วครับ
ทั้งหมดขึ้นแล้วคุณก็ดีโศก
สามสองหนึ่ง
พี่แคนลูกก่อนนะ
ดูงานครับดูงาน
เนี่ยเบิ่งอะเบิ่งอยู่
นั่งเบิ่งอยู่ วางเงินไว้พร้อมเลย
ถ้ากันเบิ่งโดนกัน
โอ้ยโอ้ย
เออนั่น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 
เอ
อยากซื้อได้บานนี่อยากซื้อได้บานนี่
อ
อยากได้
เริ่มอยากซื้อแล้วเห็นมั้เอาบ่ล่ะ
อ่าสนใจแล้วเอาบ่
ฟรีเอ้ยฟรีไม่มีไม่มีในโลกครับขายครับขายครับ
แอปโดมิเนเซอร์
วิทแนวเฮ็ดปานนั้นก็นี่ก็มุนใจกัน
แต่ไม่มาจับพี่เขตนะ
อันนี้จับผมใช่ไหมครับ
เบิ่งเลยว่ะ
ที่แบบมันจะหมดไง
หมาเห่าเครื่องบินหมาเห่าโดรน
เอา ทดสอบงานครับพี่น้องทดสอบงาน
เอาแม่จักเอาเอาแม่จักลำแสนกว่าบาท
เจ้าตัวสมควร
อยากได้ว่านี่
เอาไม่ได้
บอบอบอเคยเล่น
ค่าดม
เคยเล่นบ่เป็น
ใต้หลังคาโดมคนเบิ่งเนี่ย ปานเบาเอก
คืนเอา เบ้าเอกไปใส่นอ
นี่ละนี่ละบางทีก็ได้
ไอ้ไอ้ย่าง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 
ยางไปบางอื่น
ย่างย่าง
โอ้ยเอาลงมาให้เบิ่งแน่ลงมาต่ำกว่านี้ต่ำกว่านี้ อันนี้คือทดสอบนะครับทดสอบการใส่โดรนนะครับนะครับ
เออนั่นแหละน้ำหันน้ำอะไรกันบ่น่ะ หมายังงง
มาพี่น้องมามามา สมควรครับนะครับวันนี้
ไล่เอาไล่เอาแล่นแล่นแล่น
กระโดดโดดโดด
เออเออเออตามรถนะแม่เนาะ
มาแล้ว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 
ไม่ได้หรอกเอาขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องนะครับ
เดี๋ยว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 
แปดนาที
ตั้งแปดนาทีอยู่
เอาเลนอีก
เล่นอีก
หาวิธี
มันยังจับอยู่นะมันยังจับพี่เขตอยู่นะ
เออ
เอาละให้มันจับ
หมอดู
ครับผม
แจกดี
เอาอีกทีได้นี่
เบิ่งดวง
อันนี้อันนี้หมอส่งไม่นะหมอส่งสำรองได้
ไหมมาคือคิวครับแท้
คิว
ดวงให้น้อง
คิว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งให้เอมมี่
เดี๋ยวอาจารย์
เอออ้าว
ท่าพ่อ
เบิ่งดวงให้เนี่ย
ยั่วยั่วยั่ว
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเอายังสองมาตรฐานเนี่ย สองมา
สามสิบแปดสอง
คนหลายปาน
อย่าอายอย่าอาย
ย่างเข้าไปขอซีเบิ้งขอซีถ่ายรูปเอาเออ
เดี๋ยว คิวแถวกันเบิ่งจังไหนจังมาหมาเป็นคิว โอ้ยไปอยากอายเรียนนะ
มัน
เอากินได้ก็ได้พอดีเอาพ่อละ
เดี๋ยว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 
นี่ยังหุ่มยังกันเนี่ยเบิ่งดวงเบิ่งดวงหมอดู
เงาะเงาะเตรียมตัวเลย วิ่งวิ่ง
งององอแรงงอ
สามมาแรงแล้วจะสามมาแรงแล้ว
เอาได้ป่ะงอสิแค่ส่งแรง
อืม
ติดหนึ่งมาแรงแล้ว
เออ
ไอ้ที่
<laughs> งานเข้าแล้วเงาะ
แค่ส่งแรงแล้ว ซ่อมไปซ่อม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 แค่ส่งแรง
บ๊ายบายลำแพนบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
แม่แพน
สนใจ
เพิ่งตื่นตื่นโดนแล้วบ่แม่เพิ่นมายัง
ยัง
บ่ได้ว่าพอโจแล้วบอกไว้
นี่ผมสมัยป่าช่วย ของป่าช่วยนะ
เอาสูงไปอีกสูงไปอีก
งั้นถอยเลย
รถไฟนี่นัดบ่ นัดบ่ มันไปใส่ล่ะ ไปกวัด
เห็นบ่ ทำไม่ทั้งผิดนะโทรศัพท์
บ่บ่มันทันบ่ได้
ไปไกลนะ
โอ้
ปีนี้เราจะนำเสนออะไรใหม่
ไปแล้วไปอะไรแล้วห้องคนทุบแล้วบัดอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนขึ้นบ่มันติไปเลยสิล่ะ ถ้าสมียนบังคับไปสั้นไหนแล้วครับไปไกลแล้ว มันไปไกลเกินอร่อยแล้ว ไปไหนแล้วล่ะ ไหนล่ะ
ได้ครับ อันนี้ไปสองเมตร
บ่กลับบ้านนี่
สูงสามสองเมตร คือวันนี้เราเราช่วงนี้เรามาเก็บเรามาเก็บคุณภาพมาเก็บคุณภาพแล้วก็เดี๋ยวตัดต่อทำ พี อาร์ แล้วก็
บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม
มันมีระบบ จี พี เอส ของเราดาวเทียมมันเชื่อมต่อดาวเทียมประมาณสักห้าหกตัว มันเชื่อมต่อดาวเทียมห้าตัว มรดกมรดกป่าช่วย
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ